สวัสดีค่ะ ถึงเวลากับข้าวนะคะ ก็จะมาทำกับข้าวให้ดู วันนี้จะมาทำลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นกับซอสมะเขือเทศนะคะ วันนี้สไตล์แบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ เนื้อวัวบดนะคะ ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ ไม่ได้มาสับเองนะคะ เนื้อวัวบด เนื้อวัวบดนะคะ เนื้อวัว ซื้อมาแพ็คหนึ่ง เนื้อหมูสับ ใส่หมูสับเข้าไปด้วยนะคะ ใส่รวมจ้า ใส่รวมกันนะคะ เนื้อสับกับหมูสับจะใส่ส่วนผสมนะคะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งก็จะใส่แพ็คหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราผสมเครื่องต่างๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นเป็นก้อนๆแล้วเอาไปทอดนะคะ โอเค เรามาใส่เครื่องปรุงเลย เครื่องปรุงของเราก็จะมีอันนี้เป็น garlic sauce อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็เกลือ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะในนี้นะคะ เราใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปนะคะ กะดูประมาณว่ามันเค็มพอหรือเปล่า นี้มีรสเค็มนะคะ มีเกลือด้วยนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะ เราจะใส่ให้มันแบบพอดีพอดีนะคะ ประมาณ2ช้อนนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ2ช้อน จากนั้นก็ไข่ไก่1ฟอง ไข่ไก่1ฟอง หอมใหญ่สับ สับให้ละเอียดนะคะ หอมใหญ่สับนะคะ ใส่ลงไปนะคะ หอมใหญ่สับใส่ลงไป เติมพริกไทยนิดนึง เติมพริกไทยนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดไปสัก2ช้อน แป้งข้าวโพด2ช้อน ช้อนเล็กๆนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปประมาณสัก2ช้อน จากนั้นเราก็จะมีขนมปัง เราจะใส่เฉพาะขนมปังอันขาวๆนะคะ อันด้านข้างเราไม่เอาจ้ะ เราตัดด้านข้างออกนะคะ ใส่ไป2แผ่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขนมปังจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆขนมปัง2แผ่น ขนมปังหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆ ใส่ขนมปังเข้าไปด้วย ขนมปัง เดี๋ยวเพิ่มไข่ไก่อีก1ฟองนะคะ ไข่ไก่สัก2ฟองเพราะว่าเครื่องเราเยอะ ใส่ฟองเดียวไม่พอจ้า ใส่2ฟองนะคะ มันก็จะเยอะ โอเค เพิ่มไข่ไก่อีก1ฟองนะคะ เพิ่มไข่ไก่อีก1ฟอง ไข่ไก่2ฟอง จากนั้นจะใส่ผงชีสเข้าไป อันนี้เป็นผงชีสนะคะ ผงชีส ใส่ผงชีสเข้าไปจ้า ประมาณสัก2ช้อน ผงชีสประมาณ2ช้อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นใช้มือขยำ ใช้มือขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วเอาไปทอด ทำให้ทุกอย่างให้มันเนียนนะคะ ใช้เวลานวดให้มันเข้ากันจ้ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ เนื้อหมูเนื้อวัว <coughs> ถ้าใส่เฉพาะเนื้อวัวเฉยๆแล้วมันก็จะแข็งนะคะ เวลาเราไปทอดมันก็จะแข็ง มันไม่นิ่ม ก็จะได้เนียนแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆจ้ะ ปั้นก่อนนะคะ มาปั้นจ้ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ อาจจะไม่หมดนะคะ อาจจะเก็บไว้เก็บไว้ได้นะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ กลม แล้วแต่ชอบลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ แล้วแต่ชอบเลยจ้า ก็จะปั้นลูกประมาณนี้นะคะ เราจะมีซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จะ2ลูก3ลูก4ลูกก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าจะทำเยอะประมาณไหนนะคะ มะเขือเทศก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็จะมี ขึ้นช่ายใบขึ้นช่าย เอาลูกเล็กหน่อยลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะประเดี๋ยวทอด ถ้าลูกใหญ่ไปก็น้ำมันจะใช้น้ำมันเยอะ เอาลูกประมาณนี้ละกันโอเค ปั้นเลยนะคะ อาจจะทำไม่หมด เดี๋ยวดูก่อน ทำไม่หมดก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ทำพรุ่งนี้ สูตรนี้จะกินกับข้าวก็ได้หรือจะกินกับ สปาเกตตี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ อาจจะทำไม่หมดนะคะ5 ลูก 10 ลูก 10 ลูก ทำสัก12 ลูกพอ เดี๋ยวกินไม่หมด ทำสัก12 ลูกพอนะคะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตล้างมือแป๊บหนึ่ง อันนี้ทำไม่หมดจ้ะเพราะเยอะไปนะคะเก็บไว้แช่ตู้เย็น โอเคนะคะ ปั้นได้ 2 4 6 8 10 12 ลูก เดี๋ยวจะเอาไปทอดจ้ะ และซอสของเราก็จะมี มะเขือเทศ อันนี้3ลูกนะคะมะเขือเทศ3ลูก เดี๋ยวเราเพิ่มซอสเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ใบขึ้นช่ายจ้ะสำหรับโรยหน้านะคะ โอเคเรามาทอดก่อนจ้า โอเคจ้ะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อลงไปทอดจ้ะ ใส่ลงไปทอดนะคะ ไฟไม่แรงมากนะคะไฟพอดีพอดีจ้า ไฟปานกลางนะคะ ใส่ลงไปทอดเลยจ้า ทอดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเราจะมากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ น้ำมันไม่ท่วมจ้ะที่จริงแล้วน้ำมันต้องท่วมนะคะ แต่ว่าน้ำมันต้องขวดกว่าแล้วน้ำมันต้องขวดกว่าแล้วนะคะเสียดายน้ำมันจ้ะ โอเคพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้สุกเท่าๆกันจ้า ทอดให้เหลืองเลยนะคะ ทอดให้สุกให้เหลืองเลยจ้า ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดให้เหลืองสวยเลยจ้า ทอดให้เหลืองสวยเลยนะคะยังไม่ได้นะคะ กลิ่นหอมมากเลย ทอดให้เหลืองสวยเลยจ้า โอเคจ้าเหลืองสวยดีแล้วนะคะ เราจะตักใส่จานก่อนจ้านี่จ้ะ สวยงามนะคะ หอมมากเลย ใส่จานก่อนนะคะ ใส่จานก่อน เดี๋ยวขอตักใส่จานก่อนนะคะ ใส่จานไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอสแล้วก็ราดลงไปจ้า หอมมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เปิดไฟใส่น้ำมันไปนิดนึง น้ำมันพอประมาณนะคะ เราจะมาทำซอสจ้ะ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ น้ำมันก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปผัดนะคะ พริกไทยนิดนึง ใส่น้ำตาล น้ำตาลสัก2ช้อน ใส่เกลือเข้าไปครึ่งช้อนชา จากนั้นใส่ซอสมะเขือเทศลงไปจ้า ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำลงไปเคี่ยวเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ ซอสมะเขือเทศน้อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเติมซอสมะเขือเทศเข้าไปอีก สีสันยังไม่สวยงามนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปอีกจ้า โอเคประมาณนี้ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาชิมจ้ะ รสชาติให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เคี่ยวจนกว่ามันจะออกเหนียวๆนิดนึง โอเค เพิ่มน้ำตาลอีก1ช้อน เพิ่มน้ำตาลอีก1ช้อนนะคะ เพิ่มเกลืออีกนิดนึง นิดนึงพอดี เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ โอเคจ้ะได้ที่แล้วนะคะ เราจะเคี่ยวไปประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาราดซอสลงไปเลยจ้าราดซอสมะเขือเทศนะคะ ราดซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ จากนั้นตามด้วยขึ้นช่ายซอยนะคะ โรยเข้าไปนะคะในนี้นะคะ โรยขึ้นช่ายเข้าไปนะคะก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้ะ ง่ายๆนะคะกับข้าวง่ายๆจ้า นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลูกชิ้นกับซอสมะเขือเทศจ้า ง่ายๆนะคะทำง่ายๆจ้าขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ